ฮันโนมาว่า วันนี้ก็มาอยู่กับเกม zula online นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นปืน AWP นะครับซึ่งบวก1เอาไว้แล้วนะครับเป็นปืน sniper ปืนหนึ่งที่ผมชอบนะฮะเพราะว่าด้วยตัวปืนที่มันสวยนะครับโดนเข้าไปฮะ คือมาแรกๆก็ยังไม่ชินไงยิงไม่ค่อยจะโดนกับเขาหรอกฮะด่านนี้ไม่ใช่ด่าน snipe นะครับแต่เนื่องจากว่าฝั่งนู้นนี่ snipe ค่อนข้างรัวๆนะครับผมก็เลยต้องหยิบปืน snipe มาใช้นะครับเพื่อเป็นการให้เพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกมากยิ่งขึ้นนะไม่งั้นเดินไปตายเดินไปตายนะครับโอเค เราไม่พูดมากครับเรามา ดูบรรยากาศของเกมกันดีกว่า อ๋อยิงไม่โดนครับวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ โดนเข้าไป double kill ฮะ ไม่โดนครับ ออกมากำแพงเข้าไปไม่โดนนะโดนเข้าไป จอมเชือดเลยนะครับ มันน่าจะพากเสียงให้แบบเป็นเสียงไทยหน่อยก็ยังดีนะใช่ไหมแบบเสียงแบบตุรกีเลยเอชีจี แลบมาแลบมาโอ้โหมีการย่อตัวด้วยนะครับแม่ อุ้ยยิงช้าไปฮะ ไม่เป็นไรฮะค่อยๆไปครับเราเล่นสไนเราต้องใจเย็นนะครับ ค่อยเดินไปส่องครับ โอ้โห โดนตรงเหลี่ยมไหนฮะ คิด คือมัน น่าจะโดนเหลี่ยมตรงตึกโดนเข้าไปอีกตัวหนึ่งน่าจะโดนเหลี่ยมตรงมุมตึกตรงมุมกล่องนะครับเพราะว่า เกมนี้มันน่าจะมีแบบบอกนะว่าเราโดนยิงตรงไหนเนาะไม่งั้นแม่งเราแม่งไม่รู้เหลี่ยมไง ยิงเข้าไปถังน้ำมันนะ วิ่งมาอย่างนี้ก็โดนสิครับอีชิชิจิโดนเข้าไป triple kill ฮะ ค่อยๆส่องไปฮะมีเพื่อนนั่นไงนี่ไงตัวเมื่อกี้ไงข้อสอบ คือน่าจะเป็นว่าโหดสัตว์อะไรเงี้ย <laughs> เดินไปแม่งเพื่อนแม่งมีการมารอหยิบปืนเราด้วยนะครับ ค่อยๆดันไปฮะดันไปสักเกือบครึ่งแมปก็พออุ้ยตัวกระพริบครับ ตัวกระพริบนี่ไม่ได้แล้วอุ้ยโดนเข้าไปผมเนี่ยฮะโดนเข้าไป headshot เลยฮะ หัวนี่ดัง เหมือนฉีกถุงเลกันเลยเนี่ย โอ้โหโดนเข้าไปฮะ เล่น snipe นี่อยู่ที่ว่าเป้าเราเป้าใครถึงตัวก่อนกันนะครับแล้วก็การกดในปฏิต้องไวนะครับ โอ้ยไม่โดนโอ้โหเสียดายมากตัวเมื่อกี้ฮะโดนเข้าไปแก้แค้นนะ เหลี่ยมนี้ถือว่าเป็นเหลี่ยมหนึ่งที่สไนชอบมาส่องนะครับยังไงก็ต้องระวังเอาไว้ โผล่มาโผล่มา ไม่มีฮะปาควันเข้าไป ก่อกวนก่อนนะเกมนี้ถ้าเกิดเราเปิดเห็นแล้วโดนเข้าไปจะส่องเพื่อนเราอะฮะ ไม่ได้แล้วครับเมื่อกี้เห็นแวบๆไม่มีฮะ คอยไปเอาใหม่ ไม่โอ้โหโดนตรงไหนวะเหลี่ยมเดิมอีกแล้วนะฮะโอ้โหเอาเรื่องฮะ ตัวเมื่อกี้เหลี่ยมเขาดีจริงๆนะ เห็นแวบๆนะท้ายรถแน่นอนกระโดดมานี่ยิงไปก่อนครับ อีโดนเข้าไปโดนเข้าไปอีกตัวหนึ่ง double kill ครับ แหมเหลี่ยมรถเหลี่ยมรถนะกระโดดมากระโดดมาไม่โดนครับ เสียดายฮะเสียดายโอ้โหแล้วเราก็โดนเข้าไปฮะ โดนแบบไม่เห็นตัวกันเลยนะฮะเอาใหม่เดี๋ยวเราเล็งใหม่ครับนี่ไงตัวนี้แน่นอนฮะ เห็นแล้วโอ้โหแต่เรายิงไม่ทันครับ โดนเข้าไปกระโหลกเปิดเลยครับเราเนี่ยฮะกระโหลกเปิดเลยครับ กระโดดมา เดินโอ้โหยิงไม่โดนเมื่อกี้กระสุนเฉียดหน้านิดเดียวครับไม่งั้นผมนี่ร่วงไปแล้วนะครับ เหลี่ยมนี้อันตรายจริงๆฮะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะยิงแล้วต้องเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับ เช็คหน่อยฮะเช็คแป๊บหนึ่งฮะ นู่นไงเราเห็นเป้าหมายแล้วครับอี headshot เข้าไปครับอีชิชิชิ อุ๊ย โทษทีเพื่อนช่วยไม่ทันครับ ต้องออกมาจากตรงไหนสักที่โดนเข้าไป triple kill โดนโอ้โหยิงไม่โดนโอ้โหเสียดายฮะยิงเข้าไป โคเสิร์ฟ เมาส์ผมนี่สะบัดเร็วไปหน่อยครับคือยังกะช่วงเป้าปืนไม่ได้นะครับกะได้นี่อาจจะล็อกปักปักปักโอ้โหยิงแบบ พูดแล้วขึ้นโอ้โหโดนแต่ไม่ตายนะครับ ยิงไปก่อนฮะเหลี่ยมนี้เผื่อโดนครับ บางจังหวะยิงโดนก็เสียดายนะครับโอ้โหยิงโดนเข้าไปโดนถังเมื่อกี้โดนถังน้ำมันครับ โอ้ยเพื่อนใจเย็นเอ้ย โอ้ยช่วยไม่ทัน โดนเซลิคาตี้เลยครับ <coughs> ขออภัยฮะ โอ้ยโดนเห็นแล้วฮะเราเห็นเมื่อกี้แวบเดียวแล้วนะครับ พอหันไปทีก็กิ้งเลยครับผม ไม่เป็นไรฮะทีนี้เราค่อยๆศึกษาเหลี่ยมกันแบบโอ้ยกระโดดเข้าไปยิงไม่โดนฮะยิงโดนแต่ไม่ตายครับ นี่แหละไม่โดนอีกอะนี่โอ้ยช็อตเมื่อกี้นี่เสียดายจริงๆฮะ ยิงเข้าไปในดงควันแต่ก็ยังโดนอยู่นะครับ ดู เย็ดเป็ดโอ้โหกระโดดมายิงเฮียนึกว่าเดอะแมทริกแค่ เอาเรื่องว่ะ นี่โดนเข้าไป1ตัว มาอีกตัวหนึ่งปะล่ามาอิจิจิจิ มา อุ้ยตัวกระพริบครับตัวกระพริบโดนเข้าไป triple kill อุ้ยโดนครับแต่ไม่ตายนะฮะ มองไม่เห็นหาอะไรเลยครับ เจอดงควันเข้าไปครับ เอาใหม่ฮะต้องโดนเข้าไปโคศบ เอาดีมา ฟักมอต้าเอาเข้าไปฟักมอต้า เอาฟักมอต้าเข้าไปอีกตัวหนึ่งฮะฟักมอต้าโอ้โห มาอีกไหมฮะกดไป8แล้วนะครับ เอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะ รอบแม่งมาครับ นั่นเห็นแวบๆเห็นแวบๆครับไม่เอาฮะเราไม่เสี่ยงครับเราเช็คมุมก่อนฮะ ฟักมอตาเซลิคาตี้เลยนะฮะ จัดไปฮะ9ตัว จะยิงได้กี่ตัวครับ ฟักมอต้าไม่ตาย ฟักมอต้าเอาเข้าไป โดดมาฟักมอต้าเซลิคาตี้รัวๆครับ จัดไปเลยฮะรุ่นใหญ่ต้องใจนิ่งครับนี่คำพูดมายิงได้คำพูดกู้มาฟักมอต้าเข้าไปไอ้ รู้สึกมันเป็นบ้าเลย12 คิวฮะ13ไม่ตายครับ โอ้โห ฟักมอต้าเซลิคาตี้รัวๆครับ กดไป13ครับ โอ้โห กดเมาส์ไม่ทันครับช็อตเมื่อกี้ โอ้โหเห็นแล้วนะฮะโอ้โหแต่ลังเลไงครับ กดเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้ครับเฮ้ยโอ้โหจังหวะนี้โคตรสวยเลยครับเย็ดเป็ด จังหวะสะบัดเมาส์ฮะเอาเรื่องครับ ข้อสอบรัวๆนะครับ ไม่กล้าโผล่โอ้โหนี่ไงฮะเขารู้เหลี่ยมเราแล้วไงเห็นไหมพอเราอยู่ที่เดิมปุ๊บเหลี่ยมเราแม่งจะเริ่มซ้ำละ ลองดูใหม่ฮะ เราดันช่วยเพื่อนไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับระหว่างที่เรายิงนะครับ เมื่อกี้เขาแวบมาอู้ยิงไม่โดนยิงโดนรถเอาไหมเอาไหมยังไงฮะยังไงครับยังไง ยังไงฮะยังได้อยู่เหลี่ยมเดิมครับยิงดักไว้ฮะ เพื่อนมาบังครับเย็ดเป็ด เอายังได้อยู่ฮะกระโดดมาที่รถนะครับ เหลี่ยมเราเริ่มได้แล้วนะครับ ต้องเช็คให้หมดอุ้ยโดนเข้าไปโอ้โหแลกกันฮะเขานั่งยิงเล็งอยู่2ตัวนะครับเราไปเราเก็บได้1แล้วเราก็ตายนะฮะ โอเคฮะ เล็กไม่กี่นาทีแล้วนะครับก็จะจบแล้ว เช็คให้หมดนะครับ เหลี่ยมนี้มีอู้ยิงไปแล้วไม่ตายครับ เรียกว่าผมร้องก็ได้นะครับ เมื่อกี้น่าจะโดนเหลี่ยมมุมเสาเข้าไปฮะ คือผมไม่นี่ไงไม่ทันได้เช็คไงครับ สไนนี่เวลายิงโดนแม่งทีเดียวก็ตาย บางทีก็ไม่ตาย 2 ตัวเข้าไปกดนี่ฮะ เหลี่ยมเดิมครับ ยืนแบบโผล่มาเยอะมากนะครับ ตัวเมื่อกี้นี่ต้องกดผมแน่ๆไอตัวเนี้ยไอตัวที่อยู่ตรงรถเนี่ย ผมโดนยิงจากตรงไหนวะเนี่ย นี่ไง นี่ไง ตัวกระพริบครับ ไม่เสี่ยงฮะ เราไม่เสี่ยงครับ เช็คให้หมดครับ Assist King ด้วยนะครับ คือเมื่อกี้ยิงไปแล้วไม่ตายแล้วเพื่อนไปซ้ำไง อีก2ตัวครับ อีก2ตัว กดเข้าไป อีกตัวหนึ่งมา อีกตัวหนึ่งมา โอ้ยกระตัวกระพริบครับ อีกตัวหนึ่งฆาตกรต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับ จัดหน่อย จัดหน่อย เพื่อนเรานี่ก็เริ่มเอาสไนมาเล่นตามเราแล้วนะครับ โอ้โห เซริคาตี้รัวๆนะครับ จัดไป เซริคาติ เอ๊พวกแอบยิงเราเหรอนาย นาย กูหัวกูกระบาลแหกอีกแล้วครับ แม่ ผมกดไป 45 ตัวแล้วนะฮะ นี่เหลี่ยมนี้ คือต้องบอกว่ากล่องเมื่อกี้เรานั่งไม่ได้ อุ๊ยยิงไม่โดนอะไรวะ อุ้ยยิงโดนแต่ไม่ตายครับ โอ้โห นั่นไงฮะ เห็นเหลี่ยมแล้วฮะ เหลี่ยมเสาครับ หมดเวลา โอเคฮะ โอ้โห ยิงโดนแต่ไม่ตายนะครับ กดไป 46 ตัวนะครับ โอเคฮะ สุดท้ายก็คงต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบ คลิปนี้ก็ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ Subscribe ก็ฝากด้วยละกัน ขอบคุณจากใจครับผม Tessser Gamer สวัสดีครับผม